เป็นจั่งใดน้องหล้าหลังจากเปิดใจสุดก่อนนะบ่มีหนุ่มๆเข้ามาบ่
ก็มีอยู่แต่เพิ่นแบบมาให้แบบคุยกับถือผัด อัน ถูกเมียเพิ่นนำ
อีหยังเป็นจั่งใดอีกแหละ ลมกันดีๆบ่ถูกเมียเพิ่นนำ
แม่นเพิ่นโตเพิ่นบ่มีเมียแล้วก็เมีย้อันนั้น
โอ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ FC สาวเหมยเบิดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะมาพบพ้อกับสาวเหมยมื้อนี้ก็ได้มาหาทางสาวโสด ก็ซึ่งว่าทางสาวเหมยเองก็เคยถ่ายทำทางน้องเพิ่นแล้วเนาะมื้อนี้เพิ่นมีโอกาสก็เลยอยากออกมาให้ทาง สาวเหมยสัมภาษณ์อีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นซะเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่มีคนโอ้คนลมยังมีคนคุยอยู่เนาะก็หวังว่า สาวคนนี้ก็คือสิถูกใจหลายๆหนุ่มอยู่เนาะ อันใดๆก็ทางสาวเหมยเองก็ สิได้พาหนุ่มๆเข้ามาหาทางสาวโสดเลยเนาะตอนนี้ก็ฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นแล้วก็ขอโทษขออภัย FC เนาะเพราะว่าอยู่ในบ่อนสาวเหมยสัมภาษณ์นี่ก็มีเสียงรถแหน่เพราะว่าอยู่ใกล้กับทางใหญ่หรือว่าทางยางเนาะโดยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาทางสาวเหมยเองก็สิได้พาหนุ่มๆเข้าไปหาทางสาวโสดก่อนเด้อเนาะ <laughs> โอเคเนาะ โดยสบายดี
โดย
<laughs> ป๊าดโธ่ทางสาวเหมยเองก็ได้บุกมาหาทางสาวโสดเราอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
ก็หลายคนน่าสิจื้อหลายคนน่าอาจสิบ่จื้อเพราะว่า FC ใหม่ เนาะถ้า FC เก่าก็น่าสิคุ้นเคยกับน้องคนนี้ก่อนอื่นทางสาวเหมยเองก็สิขออนุญาตถามชื่อทางน้องเพิ่นก่อนเนาะหลายคนน่าสิบ่รู้เด้เพราะว่า FC ใหม่ของสาวเหมยหั้นนะ
โดย
ก่อนอื่นทางเอื้อยก็สิถามชื่อชื่อว่าจั่งใดน้องหล่ะ
ชื่ออาไทย
ชื่ออาไทย
โดย
ขอฝากเนื้อฝากตัวหนุ่มๆแหน่เด้อเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
<laughs> ป๊าทางน้องสาวเราก็เลยแบบว่า มาให้ทางสาวเหมยเปิดใจอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นซะน้องหล่ะเนาะ
โดย
หลังจากที่ว่าทางน้องหล่าก็เคยเปิดใจมาแล้วเนาะ
แม่น
เปิดใจมานี่ได้แล้วบ่2เดือนน้องหล่ะ ยัง
ประมาณนั้นยังบ่ฮอด
ประมาณสอง ยังบ่ฮอดเนาะประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเนาะ
โดย โดย
เดือนหนึ่งเดือนปลายนี่แหละ
แม่นๆ
ทางน้องหล่าก็เลยแบบว่ามีโอกาสมื้อนี้นะก็เลยนัดสาวเหมยมาเปิดใจอีกเทื่อหนึ่ง เป็นจั่งใดน้องหล่าหลังจากเปิดใจสุดก่อนนะบ่มีหนุ่มๆเข้ามาบ่
ก็มีอยู่แต่เพิ่นแบบมาให้แบบคุยกับถือผัด อัน ถูกเมียเพิ่นนำ
อีหยังเป็นจั่งใดอีกแหละ ลมกันดีๆบ่ถูกเมียเพิ่นนำ
แม่นเพิ่นโตเพิ่นบ่มีเมียแล้วก็เมีย้
โอ
อันนั้นเพิ่นว่าสิข้ามมาหาแล้วบัดนี้อะเมียเพิ่นคือสิแม่นจับได้แหละ ทักแชตแล้วก็บ่ได้ลมกันเลย
โดย หนุ่มทางใดน้องหล่ะ
อยู่ฝั่งไทย
อยู่ฝั่งไทยอายุเพิ่นหลายบ่ผู้บ่าวนี่
30ปลาย
30ปลาย
แม่น
เมียจับได้ก่อนว่าสิมาหาน้องอาไทย
แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะแนวนี้ก็มีทางน้องหล่าได้โอ้ได้ลมเพิ่นนี่ก็หลายเดือนบ่น้องหล่ะ
ก็เข้าเป็นเดือนหนึ่ง
เข้าเป็นเดือนหลังจากที่เราเปิดใจแล้วเนาะ
แม่น
ก็เพิ่นทักเข้ามาว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
FC ทางไหนน้องหล่ะโอ้คนใดเอาให้ น้องถามบ่
นี่เราก็บ่รู้
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาขอเฟซขอ LINE น้องนำไผ
โดย
โอ้ หลังจากที่น้องหล้ารู้ว่าเพิ่นน่ะมีเมีย เออรู้เพิ่นมีเมียแล้วเพิ่นสิข้ามมาหาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพิ่นเว้าแนวใดเกาะคนที่ว่าเพิ่น
เพิ่นว่า สิคุยได้บ่คุยต่อได้บ่แบบเพิ่นว่ามีเมียหั้นนะ
อืม
เมียเพิ่นก็แชตเว้าให้เราเราก็เอ้าเราก็บ่ได้วนเลย
โดยๆๆก็คือทางเราบ่ได้เข้าใจเนาะบ่ก็รู้ว่าเพิ่นมีเมียแม่นบ่แหละคนละประเทศเออ
แม่น แม่น แม่น
แต่เพิ่นทักมาหาเราว่าเออโอ้ลมกันได้เราก็เออตกลงแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่น
เออแล้วเพิ่นมารู้ที่นี่ก็เลยโอ้น้องอาไทยเฮ็ดเส้นคักอีหลีเนาะ
<chuckles>
<laughs> อกหักจากหนุ่มไทยเลยเอออะเอาตรงๆก็คือทางน้องหล้าก็มีความหวังกับเพิ่นแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเราโอ้ลมกับผู้ชายคนนี้
แม่น
อายุเพิ่นก็30ก็คือว่าโอเค
โดย
เนาะ
โดย
หรือว่าก็ พอดีหั้นแหละคันว่าเป็นบ้านเราก็แบบว่าพอดีภาสร้างภาษา
แม่น
เนาะ
โดย
บ้านเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้แต่ว่าอายุหลาย ก็บ่มีปัญหาเนาะล่ะเนาะแต่คือทางน้องหล้าก็เลยผ่านประสบการณ์ตัวนั้นมาก็เลยรู้ว่า
โดย
เพิ่นบ่ได้โสดแล้วก็คือหัวใจก็อยากเต้นพู้นแหละเนาะ <laughs> เออในตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาน้องเลยบ่
<chuckles> แม่น บ่
อ๋อเพิ่นก็เลยเซาติดต่อมาเลยน้องก็บล็อกบ่
แม่น ก็บ่ได้วนกับเพิ่นแล้วก็บล็อกเพิ่นเลย
อ๋อเพราะเพิ่นน่าสิรู้น้องหล้าเนาะเพราะว่าเราบ่วนบ่สนกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออก็บ่แชตไปแล้ว
แม่น แม่น
ก็เพิ่นก็ตั้งใจคักแน่ว่าสิมาหา
ก็ลมกันปกติก็คือแบบเพิ่นบอกว่าบ่มีเมียแบบโสดเดะแบบโสดซั้นซี้เราก็เชื่อเพิ่น
เออ
แต่บัดนี้มารู้หว่างทิศหลังนี่แหละทิศหลัง
โสด โดยๆว่ามี
แม่นแล้วเราก็บ่ได้วนนำเพิ่นเลยทิศปลาย
โอ้ อืม ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ก็
<chuckles>
ถามว่าเสียใจบ่ก็เสียใจเนาะ
โดย
เสียใจเสียความรู้สึกเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
เสียสองอย่างสามอย่างพู้นแหละเนาะ
แม่น
เสียความตั้งใจไว้ใจว่าซั้นซะเนาะเราก็คิดว่าออกมาเปิดใจเนาะ
แม่น แม่น
ก็คิดว่าเออต้องสิพ้อคนดีแหละเออพ้อคนโสดเลยแหละว่าซั้น
แม่น
ก็สิได้พ้อรักแท้ ก็เลยจมปลักกับทางเอื้อยก็บ่ได้มาสัมภาษณ์เดะ
แม่น
เออเพราะว่าเจ้ามีคนคุย
โดย
ก็ในเมื่อพอบ่ได้มาสัมภาษณ์น้องหล้าก็เลยว่าหยุดให้สัมภาษณ์ก่อนเพื่อลมกับคนนี้เพื่อถูกใจเพื่อถูกคอกันถ้าลมถูกคอกันแล้วน่าสิเป็นชู้เป็นแฟนกันแล้วก็สิมาให้ปิดใจเนาะ
โดย
คิดว่าแนวนั้น มาผัดมาเฮ็ดใส่ผัดว่า <laughs> ผู้บ่าวมีเมียลอยเมียมาลมโอ้อันนี้แหละเขาบอกว่าอิหยังวะ อิหยังวะ ลอยเมีย
<chuckles>
เมียเฝอเจอกันเนาะเออ <laughs> ก็มาถือกับน้องอาไทยคักแน่อีหลีเนาะ
โดย
ก็คือทางน้องหล้าเนาะก็บ่ก็อย่าเพิ่นน้องหล้าเอ้ยเราก็มีแต่เปิดใจแล้วก็ไปหาคนใหม่ดีกว่า
โดยโดย โดย
เนาะก็หาคนโสดหั้นแหละก็คือสิเอามาเว้าในนี้เลยถ้าว่ามีแฟน อยู่แล้วก็บ่ให้มาลม เนาะก็คือทางน้องอาไทยนี่ก็ผ่านประสบการณ์มาก็คือคนหนึ่งแล้ว
แม่น
เออจนสิได้มาหากันอยู่ฝั่งลาวเอออันนี้เขาเอิ้นว่าอะไรวะแบบว่า ใกล้สิอิหยัง <laughs> สไตล์แบบว่าสิมาแล้วผัดว่าอัน
แม่น
นี้ก่อนหั้นนะเนาะ ก็คือทางน้องหล้าก็เลยอย่าแหละมีแต่เปิดใจหาคนใหม่เนาะ
โดย
น้องหล้ามาเปิดใจในครั้งนี้ก็คืออายุผู้บ่าวเด้อซะ
ก็
เป็นจั่งใด
30 หา 60 คือเก่า
35 60คือเก่าเนาะ
โดย
ก็หวังว่าเปิดใจในครั้งนี้ก็สิพ้อคนที่ว่าดี
โดย
ให้อายุใหญ่
โดย
ลองเบิ่งน้องหล้าบัดนี้ลองเบิ่งอายุ40หรือ50 60เบิ่ง
โดย
30นี่เราผ่านมาแล้วเด้มันบ่โอเค
<chuckles> โดย
เอาขึ้นเอาไปอีกยับขึ้นไปอีก
โดย
เพราะเรามีประสบการณ์แล้วว่าเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ
โดย
ป๊าดโธ่ ก็บ่เป็นหยังก็คือทางสเปกของน้องหล้าเด้ซะมักแบบใดก็บางเทื่อหนุ่มๆเพิ่นบ่รู้เดะเพิ่นลืม
ก็ คนสูงกว่าหน่อยหนึ่ง
เอาง่ายๆคือสูง
แล้วก็ขาว โดย ขาวดำแบบใดก็ได้ ขอเพียงแต่ว่าสูงกว่าแล้วก็รู้จักรักษา
โอ้ สิเอาขาวดำหรือว่าจั่งใดก็ได้ขอแต่ว่ารู้จักรักษากันรักษา
แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกัน
โอ้ รักแพงรักกันแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันเอาง่ายๆซี้ซะเนาะ
โดย โดย
ทางน้องหล้าออกมาเปิดใจในครั้งนี้ก็เปิดใจ100%น้องหล้าเนาะ
โดย
ก็เผื่อว่าสิได้ ลูกได้ผัวนำเพิ่นหั้นแหละเนาะ
<chuckles>
ก็อยากไผคนเราเนาะการที่ว่าเปิดใจก็ครอบว่าอยากได้ครอบครัวอยากเป็นโตเป็นตน
โดย
ก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าว่าทาง เราได้ยินเสียงเพลงอะนะ ข้างๆนี่เขาเจ้าจัดงานหยังล่ะ
อั่น เขาขึ้นเรือน
อ๋อ
ขึ้นเรือนใหม่
เขาเจ้าขึ้นเรือนใหม่สาวเหมยก็เพิ่งเห็นค่ะก็สิเห็นได้นี่นะโอเคเนาะบ่เป็นหยัง
อืม
บัดนี้ก็คือทางน้องหล้าก็เลยว่า ออกมาเปิดใจคือหนุ่มๆเลยซะ หนุ่มทางใดอีก
ฝั่งใดก็ได้ ขอเพียงแต่ว่า
<chuckles>
บ่ให้เจอฝั่งไทย
เอาง่ายๆคือฝั่งใดก็ได้
โดย
ขอแต่อย่าเจอคือเก่า
แม่น
คนเก่าน่ะมันจุกแรงโพดเนาะ
แม่น
เออ
กำลังสิไปได้ดีผัดมาเจอแบบนี้
ย้าน เออทางน้องหล้าก็ เป็นจั่งใดแบบรักเพิ่นนี่
ก็
รักบ่
ความหวังก็อยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
เออความหวังเพิ่นเพิ่นเว้าแนวใดกับแหน่กับน้องนะจึว่าคือว่าอันนั้นแท้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิข้ามมาหา แบบเก็บเงิน เก็บเงินไว้มาบ้านเรือน แล้วก็
อืม
มาเจอแบบนี้แหละ แล้วก็บ่วนเลย
โดยๆๆๆก็คือเพิ่นให้ความหวังว่าสิมาแต่งมาขอคักแน่
แม่น
ให้ความหวังน้องหั้นเนาะ
แม่น สองคน
สองคนแหละพ้อแบบนี้นะ
แม่น
โอ๊ยเนาะ
แล้วก็เลยตัดใจจากผู้นั้นแล้วก็มาลมผู้นี้
อย่าเว้าว่าแต่สาวลาวลมหลอกหนุ่มไทยเดะหนุ่มไทยก็ยังหลอกสาวลาว
แม่น
เนาะ
โดย
เฮ็ดเส้นคักอีหลีน้องหล้านะ
แม่น
เออคน ตั้งใจว่าสิลมคนนี้แล้วว่าซั้นน้องหล้าเพิ่นว่ามาเฮ็ด ผู้บ่าวเฮ็ดเส้นคักอีหลีก็คือน้องหล้าเนาะบัดนี้คือทางเอื้อยเว้าว่าคันสมมุติว่าคือทางน้องหล้ามาเปิดใจหา ผู้บ่าวหรือว่าหาเนื้อคู่อีกเทื่อหนึ่งก็อยากให้ ลมกันดนเนาะ
แม่น
ก็คือว่าจั่งเผลอใจไปให้หั้นนะบ่แม่นใจนี่ลมกัน2-3มื้อแล้วบ่ให้เขาเบิดใจว่าจั่ง บ่ติ
บ่
ก็ยังอยู่เนาะ
โดย
แต่ก็คือความหมายคนเรามันโอ้ลมกันทุกมื้อทุกวันมันก็ต้องมีจิตมีใจให้กันอยู่แล้วเนาะบ่น้อยก็หลายแม่นบ่แหละ
แม่น อันนี้ได้แชตนำคุมื้อแบบเพิ่นเฮ็ดเวียกก็ได้คุยกับเพิ่นหั้นนะ
อ๋อ
ก็อีกผู้หนึ่งอะเพิ่นมาให้ความหวังเพิ่นสิมาซั้นซี้ก็ถ้าเป็นเดือนแล้วยังบ่มา
โดยๆๆหรือว่าเพิ่นอาจสิมีปัญหา
โดย
หรือว่ารถเพิ่นบ่มีน้ำมันมาจักน้องหล้าเพิ่นจะเป็นเดือนจั่งบ่มาหาเนาะ <laughs> แต่ละคนนี่หนุ่มทั้งหลายน้องหล้าสองคนนี่
<laughs> อยู่ฝั่งไทยเบิดสอง
อยู่ฝั่งไทยเบิดสองรู้บ่จังหวัดเพิ่นอยู่
แม่น เพิ่นบ่ได้บอก บอกอยู่แต่เราบ่จื่อ
เพิ่นบ่ได้ อ๋อเพิ่นน่าสิบอกอยู่แหละเนาะคนโอ้ลมกันก็ต้องบอกกันแต่ปัญหาว่าจื่อบ่เท่านั้นเนาะ
แม่น แม่น
อืมก็คือเพิ่นก็เคยชักชวนน้องไปอยู่ฝั่งไทยอยู่บ่ล่ะคนที่เคยลมน่ะ
ก็ มีไปสองว่าถ้าได้ไปหมั้นแล้วเพิ่นสิมาข้ามมาเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังให้แล้วก็แล่นไปพู้นเพิ่นว่า
เอ้ยทางน้องก็เชื่อชิดสนิทใจเลย
ให้เต็มร้อยเลย
คนนี้ต้อง คนนี้คือต้องมาเป็นผัวให้ได้คนนี้คือแบบว่าเขาบอกว่าเขาจริงจังขนาดแบบนี้เนาะ
<chuckles> แม่น
เออแล้วก็บ่คิดซะว่าหนุ่มไทยสิเฮ็ดเราปานนี้
อ้าว ก็เบิ่งก็คือแบบเป็นโสดอีหลีนะ แบบแชตกันปกติแบบแต่ละมื้อก็แชตหากันได้
อืม
แต่บ่รู้ว่าตอนหว่างอาทิตย์นี้ไปเฮ็ดแนวใดก็บ่รู้ มาผัดเพิ่นบอกว่า มึงคุยกับผัวกูเหรอ เราก็อ้าว
<laughs> เพิ่นเว้าแนวนี้เลยบ่
แม่น แล้วเราก็เข้าอ่านแล้วเราก็บ่ตอบเพิ่นเลย
เออทางเฟซหรือทาง LINE
แล้วเพิ่นทาง LINE เลย บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า ไอ้คนที่โรงงานเล่นโทรศัพท์เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นยังบ่ยอมรับอยู่
เราก็ แม่น เราก็บอกว่าบ่เชื่อดอกขนาดนี้นะก็บ่ยอมรับอีกเพิ่นว่าเราก็
อื มอืมๆ
แล้วเลย
โดยๆๆๆโอ๊ยเนาะมาเฮ็ดใส่กับสาวลาวคักอีหลีหนุ่มไทยนี่เนาะ
<chuckles>
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือทางมันก็คนเราเนาะเราบ่รู้น้องหล้าเนาะมันก็
แม่นแม่น
ถือว่าเป็นบทเรียนของเราเนาะ
แม่น
เออก็เราก็บ่ต้องคิดหยังหลาย
โดย
มันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไป
โดย
มันก็บ่มีแต่เจ้าดอกถูกหาก็หลายคนอยู่คิดส่ำนั้นแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นอาจสิตั๋วเราได้ก็อย่าเพิ่นเนาะเพิ่นคิดว่าเพิ่นตั๋วแล้วเพิ่นมีความสุขว่าเพิ่นว่าเพิ่นโสดหั้นนะก็ตั๋วได้ก็ตั๋วไปหั้นนะเนาะเราก็บ่ได้คิดหยังก็อย่าเพิ่นดอกก็ปล่อยให้เพิ่นตั๋วซะตอนนี้ก็คือว่าเราบ่ได้สนบ่ได้วนกับเพิ่นแล้วก็คือว่าโอเคแล้วเนาะ
แม่น โดย
ก็คือทางน้องหล้าออกมาเปิดใจในมื้อนี้ก็คือเฟซ LINE น้องหล้าก็คือว่าแจกปกติแม่นบ่
โดย แจกได้ <chuckles>
เออแจกได้คือเก่าเนาะเดี๋ยวทางเอื้อยก็สิได้เอาเฟซหรือว่า
โดย
LINE น้องหล้าเมื่อแจกหนุ่มๆอีกเทื่อเด้เพราะว่าFC
โดย
ก็หลายคนบางเทื่อเพิ่นรู้ว่าน้องหล้าทางเอื้อยบ่ได้มาสัมภาษณ์แล้วแบบนี้หั้นนะมีคนโอ้คนลมแบบนี้หั้นนะก็เลยบ่ได้แจกอาถ้าคือว่าหนุ่มๆทางใดก็ตามคันอยากได้เฟซได้ LINE ทางน้องหล้าก็สามารถแจกได้คือเก่าปกติเนาะ
โดย
ก็คือว่าเปิดไฟเขียวแล้วตอนนี้เนาะ <laughs> โอ๊ยเนาะก็คือว่าหั้นแหละคนเราเนาะบางเทื่อก็บางเทื่อเพิ่นน่ะก็แบบว่าแนวใดทางน้องหล้าก็คิดว่าสิจริงจังกับคนนี้
แม่น <chuckles> แม่น
คนนี้ฮักแพงกันคักแน่แล้วผัดเป็นแนวนี้ซะ โอ้ยบัดนี้ถ้าน้องหล้าแบบว่าผู้บ่าวอายุแต่ละคนแบบปัจจุบันในตอนนี้ยังบ่มีคนลมเลยบ่
ก็มีคุยกันอยู่แต่ก็บ่ได้สู่แบบตอบหั้นนะ
ช่องมาก็บ่ได้ว่าคิดจริงจังเป็นชู้เป็นแฟนเนาะมีแต่โอ้ลมแบบถามไถ่เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดนั่นนั่นนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้
แต่ก็ยังบ่ได้ให้ใจเขาเทื่อ
ยังบ่ได้หายใจเนาะ <laughs> ก็ยังเก็บไว้อยู่ส่วนหนึ่งใจเนาะ
ยังอกหักอยู่ โดย
เออถ้าเราให้เขาเถอะเจ็บบ่ให้เว้าแหละ
แม่น
เออเสียความรู้สึกอะเนาะ
เสีย
เออ
ให้ความหวังแล้วก็เชื่อเพิ่นหั้นแหละ แล้วก็มา
ญ้อนว่าเพิ่นเป็นคนผู้ใหญ่
แม่น
แล้วเพิ่นก็บ่ต้องตั๋วเราแหละว่าซั้นเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แบบซี้ซะเนาะฟาดใส่ผัดจักใหญ่จักน้อยตั๋วเลย
แม่น แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะทางสาวเหมยเองก็ตาอีตนสงสารทางน้องอาไทยเราอยู่ได้แหละ ถ้าว่าหนุ่มใดอยากเข้ามาปัวแพ้ใจหรือว่าอยากสิ ให้กำลังใจน้องเพิ่นก็สามารถ ติดต่อมาทางสาวเหมยได้เนาะเพราะว่าทางอยากมาแบบว่าอยากมาให้กำลังใจทางน้องอาไทยเด้ว่าซั่นเนาะเอออยากมาคุยมาโอ้มาลมทางสาวเหมยก็สิเอาเฟซเอา LINE น้องอาไทยให้คือเก่าเนาะ
โดย
จั่งใดก็ทางสาวเหมยเองก็สิบ่ว่าระยะห่างก็สิได้ขอตัวลำลาน้องอาไทยไปก่อนก็ทางเอื้อยก็สิ อวยพรให้น้องสมหวังในความรักในครั้งนี้น้องหล่ะเนาะเออก็บ่ให้เจอคนที่แบบว่ามาหลอกมาตั๋วแบบนี้ซะเนาะ
โดย
เออคันคือว่ารักคือรักคันว่าสิมาคือมาขอแต่คนโสด100%เท่านั้นน้องหล่ะเนาะ
แม่น
โดยได้ก็ทางสาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปหรือว่าลำลา FC ของสาวเหมยไปพร้อมกันกับน้องอาไทยเลยเด้อเนาะถ้าว่าทางสาวเหมยนี้เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC หลายๆได้ก็สิได้ขอตัวลำลาเมื่อก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีน้องหล่ะโดยสบายดี